สวัสดีครับพบกับผมกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการตัดเล็บนะครับตัดเล็บวันไหนดวงจะดีตัดเล็บวันไหนดวงจะซวยกฤษณ์ คอนเฟิร์มก็จะมีคำตอบมาให้เช่นเดียวกันครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับฝากทุกท่านกด subscribe กดแชร์ครับท่านใดที่ดูอยู่นะฮะขอหนึ่งแชร์จะกราบขอบคุณมากกดเลยนะฮะตอนนี้หนึ่งแชร์นะครับที่สำคัญครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดเห็นโพสต์ก่อนกดติดตามทุกท่านนะครับที่อยากให้กฤษณ์ คอนเฟิร์มทำช่องนี้ไปนานๆนะครับกดมอบดาวให้กับกฤษณ์ คอนเฟิร์มด้วยจะกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับที่สำคัญกดแชร์ตอนนี้เลยครับสำหรับเรื่องของการตัดเล็บต้องบอกว่าตำราของโบราณอาจารย์นั้นก็มีมากมายหลายตำราครับแต่วันนี้นะครับก็รวบรวมมาให้แล้วก็จะมาบอกกล่าวกันครับว่าตัดเล็บวันไหนจะทำให้ท่านดวงดีตัดเล็บวันไหนจะทำให้ท่านดวงซวยครับเราจะเริ่มจากกลอนนะฮะกลอนเขาบอกอย่างนี้ครับวันอาทิตย์ตัดแล้วสวัสดีวันจันทร์ตัดแล้วมีลาภวันอังคารตัดแล้วเสื่อมสีอับโชคแลวันพุธตัดแล้วเลิศล้ำสุขเกษมวันพฤหัสตัดแล้วตกทุกข์วันศุกร์ตัดแล้วโลกสองสรรเสริญวันเสาร์ตัดแล้วเกิดกรียุคอย่าตัดแลนะครับเอาละเราจะมาเริ่มไล่กันเลยครับวันอาทิตย์ตัดแล้วดีตัดแล้วจะสวัสดีก็คือจะโชคดีนะฮะว่าง่ายๆวันอาทิตย์ตัดแล้วดีนะครับต่อมาวันจันทร์ครับวันจันทร์ก็บอกตัดแล้วมีลาภครับเพราะฉะนั้นครับคนที่จะเสี่ยงโชคเสี่ยงหวยก่อนหนึ่งสัปดาห์ให้ตัดเล็บวันจันทร์ครับแล้วจะมีลาภนี่เป็นการเร่งลาภอีกข้อหนึ่งนะฮะสำหรับที่ชอบเสี่ยงโชคตัดเล็บวันจันทร์ถือว่าดีในด้านโชคลาภครับตัดเล็บวันอังคารตัดแล้วเสื่อมสีอับโชคถ้าท่านเสี่ยงโชคพยายามอย่าตัดเล็บวันอังคารนะครับเพราะจะทำให้อับโชคแล้วก็ไม่มีลาภลอยครับเพราะฉะนั้นนักเสี่ยงโชคหรือคนที่ต้องการความโชคดีความเฮงเล่นหุ้นเทรดหุ้นเทรดทองเล่นหวยอะไรก็แล้วแต่อย่าตัดวันอังคารเป็นอันขาดเลยนะครับตัดวันพุธครับเขาบอกว่าวันพุธตัดแล้วเลิศล้ำสุขเกษมตัดวันพุธจะดีฮะจะมีความสุขสมบูรณ์ด้วยข้าวปลาอาหารปลดหนี้ปลดสินครับวันพฤหัสบดีครับตัดแล้วตกทุกข์ห้ามตัดครับตัดแล้วจะตกทุกข์ครับวันศุกร์ครับตัดแล้วโลกสองสรรเสริญก็หมายความว่าตัดวันศุกร์จะเสริมดวงเกี่ยวพันกับเรื่องของชื่อเสียงเงินทองเกียรติยศเหมาะสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อทำงานเกี่ยวกับผลงานทำงานเกี่ยวกับเป็นบุคคลสาธารณะเป็นเซเลบเป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัดวันศุกร์ดีที่สุดเลยครับสำหรับวันเสาร์ครับตัดแล้วเกิดกรียุคอย่าตัดแลนะครับเพราะฉะนั้นครับตัดวันเสาร์ตัดแล้วเกิดกรียุคคือไม่ดีฮะดวงจะซวยจะตกต่ำอย่าตัดวันเสาร์ครับหลายท่านสอบถามมาเหมือนกันครับว่าตัดผมนั้นห้ามตัดวันไหนบ้างและตัดวันไหนจริงๆตัดได้ทุกวันเลยครับยกเว้นวันพุธวันเดียวเท่านั้นจำง่ายๆครับตัดผมอย่าตัดวันพุธวันอื่นตัดได้นี่เสริมให้เลยจะได้จบในคลิปเดียวทั้งตัดเล็บและตัดผมเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับการตัดเล็บนะครับว่าตัดเล็บวันไหนดวงจะดีตัดเล็บวันไหนดวงจะไม่ดีครับพร้อมกับตัดผมวันใดดวงจะดีและดวงไม่ดีด้วยให้ไปด้วยกันแต่สำหรับเรื่องตัดผมง่ายมากห้ามตัดวันพุธวันเดียวครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ครับแล้วก็ขอทุกท่านนะฮะช่วยกดหนึ่งแชร์ให้กับผมตอนนี้จะกราบขอบพระคุณมากครับหรือมอบดาวให้ kritconfirm นะเพราะว่า kritconfirm จะได้ทำคลิปไปนานๆนะครับฝากด้วยละกันนะอยากดูดวง kritconfirm หลังจบคลิปนี้ครับโทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะครับโทรเลยนะครับหนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ท่านใดที่อยากสั่งซื้อนาฬิกากฤษคอนเฟิร์ม Billionaire Watch ไอ เอฟ เก้าเก้าเก้า นะครับต้องบอกว่านาฬิกานี้นะครับดีนอกและก็ดีในครับต้องบอกว่ามาจากประสบการณ์สะสมนาฬิกาแล้วก็ความชอบนาฬิกามากว่าสิบปีของผมครับการออกแบบนะครับเป็นรูปถังเบียร์นะครับเป็นสี rose gold นะครับที่สำคัญเลยนะครับท่านจะเห็นหมุดนะฮะจะเป็นรูปดาวสิบดวงก็หมายถึงว่าท่านจะทำการอะไรจะโชคดีในทุกทิศทุกทางจะไปทิศไหนก็จะมีแต่โชคลาภและก็ความเป็นมงคลนะครับเพราะว่ามาจากตำแหน่งสิบทิศเลยครับตรงตำแหน่งหกนาฬิกานะครับยังมีกังหันแชร์กงหมิวมันจะหมุนขึ้นตลอดเวลานะครับหมายถึงชีวิตท่านจะไม่มีวันตกต่ำครับแล้วก็จะร่ำรวยจะขึ้นตลอดไม่มีคำว่าลงครับข้างในนะฮะท่านดูโครงครับจะมีลักษณะเหมือนกับแมงมุมนะครับแมงมุมนั้นเมื่อกางใยแล้วสิ่งมีชีวิตหรืออะไรก็ไม่สามารถออกไปได้เพราะฉะนั้นครับเมื่อปั่นเงินเรียกเงินแล้วเมื่อท่านรับเงินเงินก็จะเข้าอย่างเดียวไม่ออกออกยากนะครับที่สำคัญนะฮะด้านหลังยังมีคาถาเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือนะครับเป็นหัวใจคาถาเงินล้านและพร้อมกันนั้นยังปลุกเสกหนึ่งร้อยแปดจบด้วยคาถาเงินล้านนะครับต้องบอกว่าดีนอกดีในครับทั้งระบบนาฬิกานั้นเป็น automatic ไม่ต้องใส่ถ่านนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับใช้ออกงานสังคมได้แล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันได้เพราะกันนั้นยังเป็นเครื่องรางเครื่องนำโชคที่ออกแบบให้ถูกหลักความเป็นมงคลต่างๆโดยหมอกฤษคอนเฟิร์มเองเลยทีเดียวผมคัดสรรรูปแบบแล้วก็เลือกรูปแบบอย่างดีที่สุดมาให้กับตัวท่านเลยนะครับราคาเรือนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาในแฟนเพจในข้อความสั่งจองสั่งซื้อได้เลยฮะพร้อมส่งเลยนะครับ